แก้ปัญหาได้นะคะมีช่องทางแนะนำนะคะการหารายได้ให้กับคุณแม่เหล่านี้ก็ส่งเป็น SMS เข้ามาได้ค่ะแล้วก็สำหรับเรื่องแรกนี่แหละนะคะอย่างที่บอกค่ะเราจะมาติดตามชีวิตนะคะของยอดคุณแม่ 14 ท่านด้วยกันนะคะซึ่งน้องๆเหล่านี้เป็นเด็กพิเศษนะคะคุณแม่เขาก็ต้องทุ่มเทมากกว่าคุณแม่ทั่วไปต้องว่าอย่างนั้นเลยนะคะเพราะว่าลูกช่วยเหลือตัวเองได้น้อยนะคะทั้งชีวิตของคุณแม่ก็ต้องอยู่ใกล้ลูกตลอดเวลาแล้วก็ต้องพยายามนะคะที่จะเสริมสร้างพัฒนาการให้กับลูกๆเหล่านี้เพราะหวังว่าวันข้างหน้านะคะเขาจะสามารถดูแลตัวเองได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะสิ่งหนึ่งนะคะที่คุณแม่เหล่านี้พยายามที่จะช่วยเหลือตนเองมากที่สุดก็คือการหารายได้เพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะมาเลี้ยงดูลูกแต่ด้วยเวลาที่จำกัดนะคะเพราะว่าต้องอยู่ใกล้ลูกอย่างใกล้ชิดฉะนั้นจะทำอาชีพอะไรก็อาจจะไม่สามารถทำได้ทุกอย่างนะคะแต่หนึ่งในอาชีพที่คุณแม่เหล่านี้อยากจะทำนะคะก็คือการขายลอตเตอรี่นะคะตามที่กองสลากกินแบ่งมีนโยบายเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสและก็พิการนะคะเราไปติดตามรายงานเรื่องนี้ค่ะ
ก้าวขาลูก ยืน เก่งมากลูกมองมองด้วยค่ะมองมองมองเก้าอี้มองเก้าอี้แล้วก้าวลูกมองเก้าอี้ไม่ต้องกลัวลูกก้าว เก่งมากลูกยืดตัวขึ้น แม่ช่วยนิดนึงลูก เก่งมากลูกทรงตัวไว้ให้ได้นะลูกทรงตัวไว้นะคะเก่งมากลูก หนูก้าวเองลูกแม่ไม่พยายามไม่ช่วยลูกก้าวเองค่ะ ก้าว เก่งมาก ก้าวลูกก้าว
เป็นประจำทุกวันที่นางสุภักมาลาลักษมี แม่วัย 42 ปีชาวบางเขน ต้องคอยดูแลและฝึกให้น้องลีน่า ลูกสาววัย 13 ปีที่มีความพิการทางสมอง ได้ฝึกการเดินการทรงตัว เพื่อช่วยฟื้นฟูร่างกายและสมองให้น้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้น สุภักเล่าว่าหลังรู้ว่าลูกสาวมีความผิดปกติด้านสมองอย่างรุนแรง ช่วยเหลือตัวเอง พูดไม่ได้ กล้ามเนื้อยังอ่อนแรง บิดเกร็ง หกล้มง่าย และกระดูกผิดรูป ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเธอก็ไม่เคยท้อ พยายามพาลูกไปรักษาผ่าตัด แม้จะต้องใช้เวลามากแค่ไหนก็ตาม แต่ซ้ำร้ายลูกสาวยังเกิดเป็นโรคลมชักเพิ่มขึ้นอีก ทำให้เธอต้องลาออกจากงานประจำเพื่อมาดูแลลูกตลอด 24 ชั่วโมง การทำงานฝีมือ การเย็บผ้าทำเป็นพวงกุญแจ ซึ่งมีเวลาทำในแต่ละวันไม่ถึง 2 ชั่วโมง เพราะต้องดูแลลูกสาวไปด้วย เธอจึงทำได้เพียงวันละ1ตัว กำไรตัวละ 20 บาท
แต่ว่าที่แม่ทำเนี่ยช่องทางหนึ่งอ่ะมันเหมือนกับให้เราอ่ะมีอะไรทำ คลายความเครียดของเรา มันก็มีอะไรเสริมเข้ามาขณะที่ ผ่อนคลายความเครียดของเราอ่ะเราก็เป็นอาชีพของเราได้ด้วยพอจากจำนวนน้อยๆชิ้นน่ะมันก็เพิ่มจำนวนชิ้นมากขึ้นมันก็จะขายได้ทีเป็นก้อน
<laughs> อีกหนึ่งความหวังของสุภักดิ์เธอบอกว่าได้รวมกลุ่มกับผู้ปกครองเด็กผู้พิการอีก 13 คนทำหนังสือไปขอความอนุเคราะห์ในการจัดสรรสลากกินแบ่งรัฐบาลตามที่กองสลากได้มีนโยบายเพื่อช่วยเหลือสังคมด้อยโอกาสและผู้พิการให้มีรายได้ที่สามารถพึ่งพาตนเองได้โดยไม่ต้องเป็นภาระของสังคม
ก็คือในกลุ่มนะคะก็มีความคิดเห็นนะร่วมกันว่าทำไมเราไม่ทำอาชีพอะไรที่จะเลี้ยงดูเขาได้แบบยั่งยืนไม่ใช่แค่ฉาบฉวยคืออาชีพตรงนั้นน่ะถึงแม้ว่าไม่มีแม่อยู่คนอื่นที่จะมาสืบทอดอะสามารถเลี้ยงดูเขาได้และเอาอาชีพอันนั้นไปต่อยอดเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูเขาในอนาคตได้พวกเราก็เลยมีความคิดที่จะจำหน่ายลอตเตอรี่ เพราะว่าการจำหน่ายลอตเตอรี่อ่ะมันง่ายตรงที่ว่าเราพกพาก็ง่ายเราไม่ต้องออกไปที่เยอะๆใช่ไหมคะเราอาจจะใส่ไปแค่เล่มเดียวหรือ2เล่มแล้วก็ช่วงที่เราเดินทางอ่ะเราเจอใครเนี่ยเราสามารถขายได้ตลอดเวลาเพราะว่ามันไม่ใช่ของกินมันไม่ใช่เป็นของที่ว่าเขาไม่รู้จักมันเป็นคนที่รู้จักทั่วไปรู้จักอยู่แล้วแล้วก็เขาอ่ะ เห็นรูปลักษณ์ลูกเรามันก็เกิดความสงสารละมันก็ทำให้เขาก็อยากจะช่วยตรงนี้ถ้ามันมีรายได้จากตรงนี้เข้ามาอย่างน้อยมันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเอามาเป็นค่าใช้จ่ายช่วยเหลือพวกนี้ได้ที่มากกว่างานพวกนี้ค่ะ
ซึ่งทุกวันที่ 1 ของทุกเดือนผู้ปกครองเด็กพิการรวม 14 คนจะมีการรวมตัวกันเพื่อไปทวงถามกับกองสลากหลังยื่นหนังสือขอความอนุเคราะห์ไปนานกว่า 1 ปีแล้ว
สิ่งที่แม่มุ่งหวังก็คือ เราอยากได้โควต้าลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า มันจะจำหน่ายก็ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำหน่ายก็ง่ายแล้วคือเราไม่ต้อง ไปทำเป็นชิ้นเหมือนว่าถ้าสมมุติว่าแม่จะประกอบอาชีพทำอาหารอะไรเงี้ยแม่ก็ทำไม่ได้ถูกไหมคะเพราะว่าไม่มีคนดูแลลูก
ก็ถ้าเราทิ้งน้องไปน้องก็จะไม่พัฒนาอะไรขึ้นมาเลย คือการช่วยเหลือตัวเองของน้องเขาจะไม่มีการพัฒนาขึ้นเขาก็จะนั่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเหมือนกับเด็กที่ ไม่มีความสามารถอะไรเลยแต่จริงๆแล้วน้องเขามีความสามารถที่เราจะฝึกเขาให้พัฒนาการช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ
พี่เลี้ยงลูกคนเดียวค่ะ เลี้ยงลูกคนเดียว คุณพ่อไม่มีแล้วนะคะก็คุณแม่ก็ ต้องดูอยู่เขาตลอดเวลา อยู่เขาตลอดเวลา ก็อยู่กัน รายได้ก็คือก็ ที่เขามีฝึกวิชาชีพแม่ก็ฝึกวิชาชีพแล้วก็สานตะกร้าเชือกพลาสติกอ่ะ สานกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
งานฝีมือไม่ว่าจะเป็นหมอนอิง พวงกุญแจ ริบบิ้นของขวัญ กระเป๋าสาน น้ำผลไม้ ที่กลุ่มแม่เหล่านี้ใช้เป็นทางเลือกในการหารายได้เสริม ซึ่งก็คงไม่เพียงพอ เพราะเวลาในการทำจำกัด อีกทั้งพื้นที่ขายมีน้อย แต่พวกเธอต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ท้อไม่ได้ ต้องอยู่สู้เพื่อลูกๆ แม้ต้องเหนื่อยไปตลอดชีวิตของพวกเธอก็ตาม
ท่านผู้ชมคะเรื่องราวของยอดคุณแม่ที่สู้ชีวิตเพื่อลูกนะคะวันนี้เรามี3คุณแม่อยู่บนเวทีที่จะร่วมพูดคุยกันค่ะคุณแม่ท่านแรกคุณแม่สุภักมาลาลักษมีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่ท่านที่2คุณแม่พรเพ็ญเจียดเจตชัยนะคะและคุณแม่ท่านที่3คุณแม่พรทิพย์จอมบดินทร์ค่ะสวัสดีทั้ง3คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็คือความจริงวันนี้ลูกๆของคุณแม่ก็มานะคะอยู่ด้านนอกนะคะแล้วก็มีตัวแทนของน้องๆบางคนมาอยู่ในห้องส่งกับเราด้วยนะคะถามคุณแม่ทั้ง3ท่านเลยนะคะเพราะว่าแต่ละท่านเองนี่ก็ทุกวันนี้อยู่กับน้องๆก็จะเป็นวัยรุ่นกันหมดเลยหรือเปล่าคะคุณแม่คะเท่าที่ดู
ค่ะ ค่ะ ใกล้เคียงค่ะ เพราะ10 กว่าขึ้น
ก็ 15
10 กว่า 15 ขึ้นเนาะ
อายุ 15
ค่ะเราก็ดูแลใกล้ชิดอย่างนี้มาตั้งแต่เล็กๆเลย
ตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ
ขออนุญาตนะคุณแม่ไม่ได้ไปทำงานประจำต้องอยู่บ้านกับลูกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
คือแต่ก่อนหนูทำงานนะคะทำงานบริษัท
อืม ค่ะ
แล้วก็ลาออกมาดูลูกตอนลูกได้4 ขวบ
อื
ค่ะ ก็ลาออกมาจนตอนนี้ลูก13แล้วค่ะ
ม ก็คืออยู่ด้วยกันใกล้ชิดตลอด
อยู่กัน24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ทิ้งไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขามีความบกพร่องทางสมอง คือเขามีแขนมีขานะคะ แต่สมองเขาไม่รับรู้อะไร เขาพร้อมที่จะเกิดอันตรายได้ตลอดเวลา
อืม
เราต้องดูแลอย่างใกล้ชิดตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอน
อืม อืมเข้าใจเข้าใจอย่างในส่วนของคุณแม่พรเพ็ญนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ เคยมีไหมที่เราเผลอนิดหนึ่งแล้วเกิดอะไรขึ้นกับลูกมีไหม
อ๋อน้องเขาเป็นโรคลมชักด้วยค่ะ
อ๋อของคุณแม่ก็จะมีลมชักมาด้วย
มีโรคลมชักด้วยค่ะ
โอ้นี่ห่างตาไม่ได้เลย
ก็ต้องดูใกล้ชิดนะคะ
เคยเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นบ้างไหมคะคุณแม่
ก็มีหกล้มมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีลิ้นชักหนีบมือมั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาซนนะคะ
อืม
ที่ก็ขังตัวเองอยู่ในห้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะแต่นี่เป็นเพราะว่าคุณแม่ดูแลกันอย่างใกล้ชิดคือถ้าเกิดอันตรายก็ช่วยทัน
ค่ะ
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 เป็นนิดเดียวไม่เป็นมากแต่ถ้าหากแม้ว่าน้องมีอาการอย่างนี้แล้วไม่มีใครดูแลอย่างใกล้ชิดไม่มีแม่ดูแลอย่างใกล้ชิดนี่จะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างคะคุณแม่พรทิพย์
ก็ถ้าเกิดว่าเราดูแลไม่ดีใช่ไหมคะอาจจะเปิดประตูบ้านทิ้งไว้เขาก็อาจจะเดินหนีหลบออกไปบางทีก็หนีหายไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะอาจจะเล่นมีดอะไรก็ได้เพราะเขาไม่รู้ว่ามีดเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะค่ะ
คมนะ
อันตราย
ไฟเขาก็ไม่รู้ว่านี่ร้อนเขาก็ไม่รู้เทียนธูปอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าร้อนว่าเจ็บได้ใช่ไหมคะ
ไปเตาแก๊สก็ เขาไม่รู้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าเราไม่ได้ดูแลอยู่ใกล้ชิด
ดูแลใช่ค่ะ
นะคะเพราะว่าท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะบอกว่ามันต้องอยู่ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอมันห่างไม่ได้เลยเหรอท่านผู้ชมลองนึกดูแล้วกันคือน้องไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรไม่รู้ว่าไฟร้อนไม่รู้ว่ามีดคมไม่รู้ว่าเดินออกไปเดี๋ยวหลงไม่รู้จักอันตรายอะไรเลย
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นก็ ปลั๊กไฟยังไม่รู้เลยว่าช็อตได้ใช่ไหมคุณแม่
ค่ะ
ฉะนั้นลองคิดดูว่าเราจะทิ้งไปได้ยังไงนะคะแต่ว่าในครอบครัวที่เป็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยอย่างขออนุญาตคุณพรทิพย์เอง
ค่ะ
มีลูกกี่คนคะขออนุญาต
สองคนค่ะ
สองคนนะก็สองคนนี้คนโต
ค่ะ คนเล็ก คนโตเป็นนะคะ
คนโตเป็น
คนเล็กก็9 ขวบย่าง10 ขวบอะค่ะก็ยังอยู่ในวัยเรียนนะคะชั้นประถมค่ะ
อยู่ในวัยเรียน ขออนุญาตนะคะแล้วหัวหน้าครอบครัวทำอาชีพอะไรคะ
ก็อาชีพอิสระค่ะเป็นมัคคุเทศก์รายได้ก็ไม่แน่นอนนะคะถ้าเกิดมีทัวร์ถึงจะได้ทำเพราะว่าไม่ได้กินเงินเดือนบริษัทอะไรเลยนะคะ
ใช่คนเป็นมัคคุเทศก์เป็นไกด์ก็ขึ้นอยู่กับนักท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
นักท่องเที่ยวเยอะเราก็ได้เงินเยอะนักท่องเที่ยวหมดไม่มีไม่ใช่หน้าฤดูท่องเที่ยวก็ลำบากหน่อย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณแม่ทำอาชีพเสริมอะไรบ้างตอนนี้
คุณแม่ไม่ได้ทำอาชีพอะไรเลยอะค่ะ
อ๋อ
ก็หวังเนี้ยค่ะได้ลอตเตอรี่มาก็เผื่อเป็นรายได้เข้ามาช่วยจุนเจือครอบครัวอีกแรงหนึ่งอะค่ะ
เข้าใจเข้าใจแล้วอย่างคุณแม่พรเพ็ญเห็นบอกว่าเลี้ยงลูกคนเดียวเลย
ค่ะ
คุณพ่อบ้านแยกกันไปแล้ว
ค่ะ
นะขออนุญาตนะแล้วทุกวันนี้รายได้เพียงพอกับการเลี้ยงลูกไหม
ก็ ไม่ค่อยเพียงพอละค่ะเพราะว่า เราต้องค่าใช้จ่ายเยอะ
แม่ทำอาชีพอะไรตอนนี้แม่มีรายได้จากไหนคะแม่
ก็มีทำตะกร้ากระเป๋าเนี่ย
อ๋อเนี่ยกระเป๋าเคดูพาร์ทเนี่ยนะฮะงานฝีมือต่างๆขอโทษนะต่อเดือนได้ประมาณเท่าไหร่คุณแม่
ค่ะ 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 ต่อเดือนนะคะต่อเดือนมันไม่แน่นอนนะคะเฉลี่ยนะคะ
เฉลี่ย ค่ะ
มันก็หลักพันนะ
ขั้นต่ำอยู่ในหลักพัน
ทั้งทุนทั้งอะไรนะคะ
โอ้ หลักพันขั้นต่ำเลยแม่
อ่าฮะ
แล้วจะพอใช้เหรอแม่กับลูกทานข้าวกันทุกมื้อ
<laughs> ก็ต้องประหยัดนะคะก็จะนั่งรถเมล์มาทุกวันนะคะ จากบ้านมา
จากบ้านมาที่สถาบันราชานุกูล
ใช่ค่ะนั่งรถเมล์มา
ก็คือคุณแม่เหล่านี้ต้องพาลูกมาที่ราชานุกูลเพื่อมาฝึก พัฒนาการ
ค่ะ
มาจากจังหวัด
สมุทรปราการน่ะ
สมุทรปราการมาดินแดงเนี่ยนะโอ้โหค่ารถตั้งเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ ก็นั่งรถสามต่อมาถ้าวันไหนลูกขาเจ็บหรืออะไรอย่างเงี้ยก็นั่งแท็กซี่มามันก็หลายร้อยอยู่
ค่ะนี่ขออนุญาตนะคุณแม่ถึงขั้นต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาใช้ในชีวิตประจำวันบ้างไหมเนี่ย
ค่ะ ก็ ไม่ค่อยอยากกู้
ไม่ค่อยอยากกู้
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีให้เขา
เป็นภาระ
<laughs> เป็นภาระอีกที่เราจะต้อง
ก็สู้กินน้อยใช้น้อย
ใช่ค่ะ
กินน้อยใช้น้อยนี่ขนาดไหนคุณแม่
ค่ะ
ถึงขั้นอดบางมือไหม
ก็ไม่ถึงกับอดนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะเน้นให้ลูกกินมากกว่า
ค่ะ
อืม
เข้าใจเราก็ให้ลูกอิ่มไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
นะคะและอย่างกรณีของทางคุณแม่สุภักเองนะที่บอกว่าพวกเราบางคนก็ทำงานเล็กๆน้อยๆบ้างที่พวกเราทำกันอยู่เนี่ยนะมีทำอะไรบ้างคะนอกจากคุณแม่พรเพ็ญที่ทำงานฝีมือด้านกระเป๋าแล้วเหล่านี้คือ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นฝีมือของหนูทำเองค่ะ
อ๋อของคุณแม่
ค่ะ
สุภักทำเองพวงกุญแจประดิษฐ์ต่างๆ
ค่ะ
กระเป๋าสตางค์น้อย
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือที่เราทำกันอยู่
ค่ะ
โอ้ดีจังเลยและอย่างผ้าพันคอผ้าไหมหมวกเหล่านี้ก็จะเป็นกลุ่มๆ
ใช่ค่ะกลุ่มคุณแม่คนอื่นท่านอื่นนะคะเพราะว่า
กลุ่มผู้ปกครอง กลุ่มผู้ปกครองอ่ะ
มีหลายท่านนะคะก็แบ่งงานกันไปว่าใครถนัดด้านไหนก็ทำด้านนั้นเพราะว่าช่องทางจำหน่ายอ่ะมันจะได้ไม่ซ้ำกัน
ค่ะ ของจะได้ไม่ต้องมาแข่งกันเองด้วยนะคะคนนี้ก็สวยมากเลยนะคะหรือแม้แต่ตัวริบบิ้นที่ใส่เหรียญสำหรับโยนทานเวลางานบวช
ใช่ค่ะ ค่ะ
พวกเราก็รับทำด้วยนะคะเวลาที่พวกเราแต่ละคนทำงานพิเศษเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
ไปขายที่ไหนอะคุณแม่คะมีตลาดไหม
ส่วนใหญ่คือเราไม่มีตลาดอะนะคะก็จะขายตอนที่เขามีงานอย่างที่สถาบันมีจัดงาน
อืม
Open House อะไรเงี้ย
เทศกาลหรือ Open House เปิดบ้าน
อ๋อ
เราก็เอาสินค้าเราแบบนี้ไปจำหน่ายแล้วก็ไม่ก็ช่วงที่เขามีลอยกระทง
ค่ะ ค่ะ
เราก็ถึงได้จะจำหน่ายทีหนึ่ง
เข้าใจแต่ว่าปีหนึ่งก็ไม่กี่
มีไม่กี่
ไม่กี่
ครั้ง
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 คือท่านผู้ชมจะเห็นนะคะว่าคุณแม่เหล่านี้เนี่ยขอโทษนะคะถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือไม่ได้งอมืองอเท้าเราทำอะไรได้เราก็พยายามทำทุกอย่างทั้งดูแลลูกที่แบบดูแลลูกคนเดียวเหมือนดูแลลูก
ค่ะ
3-4 คนเลยนะถ้าเกิดน้องๆก็เป็นเด็กพิเศษเหล่านี้นะต้องทุ่มเทมากแต่ว่าก็ยังสงสัยในสิ่งที่พวกเราร้องขอระยะเวลา2
ค่ะ
ปีแล้วใช่ไหมที่เรายื่นเรื่องกับกองสลาก
ค่ะ
แล้วทุกวันที่1เราก็จะนัดไปสวัสดี
ค่ะ
ทางกองสลากประจำ
ทางกองสลาก
ค่ะ
นะคะหลายคนนึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ประจำแล้วนะเจอกันทุกเดือนเรามีสายนะคะของทางท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพันตำรวจเอกบุญส่งจันทร์ศรีท่านอยู่ในสายกับเราเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยพร้อมกันเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านรองผอ.บุญส่งค่ะ
สวัสดีครับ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 
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองผอ.คงคุ้นหน้าคุณแม่เหล่านี้นะคะท่านรองค่ะ
ครับผมเพิ่งได้ดูรายการเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับครับครับผมครับได้ฟังเรื่องแล้วนะก็คือต้องขอชื่นชมท่านคุณแม่ทุกท่านนะครับที่ได้ดูลูกของท่านด้วยความเข้มแข็งนะครับผมครับ
ก็คืออย่างที่ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะแล้วก็คุณแม่เหล่านี้นะคะอย่างที่ท่านรองได้ยินคือทิ้งลูกไม่ได้แม้แต่แป๊บเดียวเพราะมันคืออันตรายถึงชีวิตนะคะเพราะน้องๆเขาจะไม่ค่อยรู้อะไรเลยฉะนั้นงานที่ทำก็ต้องทำอยู่แต่กับ
ครับ ใช่ครับ ครับครับ
บ้านแล้วทำ
ช่วงกลางคืนช่วงกลางคืน
ตลอดเวลาก็ไม่ได้ต้องทำตอนลูกหลับคือเราทำนะคะฉะนั้นก็เลยว่าจะเรียนสอบถามนะคะว่าในความเมตตาของกองสลากที่คุณแม่เหล่านี้เขาได้ยื่นเรื่อง2
ครับผม
ปีแล้วมั้งค่ะนะคะใช่ไหมคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ประมาณ2 ปีไม่ทราบว่าท่านรองบุญส่งพอได้มีโอกาสนำเสนอเรื่องนี้ในที่ประชุมบ้างไหมคะว่าพอจะช่วยเหลือยังไงบ้าง
ครับ ครับ ได้ครับขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
เราได้ตามเรื่องนะครับ คือสักเมื่อสัก2-3 เดือนที่แล้วเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดจะมีกลุ่มผู้ปกครองของเด็กกลุ่มนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับได้มายื่นเรื่องกับที่สำนักงานนะครับ
ใช่ค่ะกลุ่มนี้แหละค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องการขอรับการสนับสนุนก็ทางสำนักงานเนี่ย
กลุ่มคุณแม่ยอดนักสู้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทางสำนักงานก็ได้นำเรื่องเรียนเข้าสู่คณะกรรมการสลากเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ทางในส่วนของคณะกรรมการสลากก็ได้มอบหมายให้สำนักงานเนี่ยไปดำเนินการในคราวจัดสรรสลากคราวต่อไปเนี่ยนะครับถ้ามีการจัดสรรสลากเนี่ยก็ให้เอากลุ่มของพวกท่านเหล่านี้เข้าไปพิจารณาด้วยนะครับ
ค่ะท่านรองคะ
นะครับ
ปกติการประชุมเพื่อจัดสรรสลากครั้งต่อไปนี่คือเมื่อไหร่ครับเป็นทุกปีหรือระยะเวลา
ครับผม ครับ ตามวงรอบของสัญญานะครับ
และวงรอบ
ก็อันนี้จะครบจะมีครบจะมีการจัดสรรอีกทีก็ประมาณเดือนกรกฎานะครับ
กรกฎาคมปีนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะและในวงรอบแต่ละวงรอบที่จะมาพิจารณาใหม่เนี่ยจำนวนหลายพันเล่มไหมคะท่าน
ก็เยอะครับก็เยอะครับก็เยอะครับ
ก็เยอะอยู่นะคะ
ครับใช่ครับใช่ครับก็แล้วแต่ว่าของอันไหนที่จะครบสัญญานะครับเราก็จะพิจารณาแล้วก็เรื่องนี้ได้รับมอบหมายมาแล้วนะครับว่าให้เราเอามาพิจารณาด้วยนะครับ
ค่ะ แสดงว่าคุณแม่ทั้ง14ท่านต้องไปรายงานตัวที่ กองสลาก
ครับเดี๋ยวถึงเวลาแล้วเราจะพอ
ทุกวันที่1 เรื่อยๆอย่าพลาดเลยนะจนกว่าจะถึงเดือนกรกฎาคมเดี๋ยวจำหน้าไม่ได้นะ
อ๋อครับ คือจำได้อยู่แล้วครับเราจำเรื่องได้นะครับเพียงแต่ว่าเราคงไม่สามารถที่จะดำเนินการได้โดยทันทีทันใดนะเพราะว่าจริงๆเราดูแลท่าน
จำได้ อืม อืม
ในกลุ่มของพี่น้องผู้พิการเนี่ยเราก็ดูแลกันเป็นหลายๆกลุ่มนะฮะแล้วก็เราก็คงต้องดูแลในภาพรวมด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะดีค่ะเราเข้าใจนะคะเพราะว่าเท่าที่ผ่านมากองสลากเองก็ดูแลพี่น้องคนพิการหลายกลุ่มที่ได้สลากไปนะคะแต่คิดว่ากลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที
ครับผมครับครับครับผม ครับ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 ผมครับ ครับครับฮะครับยังไงยัง
่มีความเหมาะสมไม่น้อยนะคะ
ครับครับใช่ครับยังไงคือยังไงเราคงไม่ได้ทอดทิ้งกันนะครับเพราะทางคณะกรรมการก็ได้รับทราบเรื่องแล้วนะเพราะเรารายงานให้ท่านทราบแล้วนะท่านก็มอบหมายให้เรามาดูแลด้วยนะครับผมครับ
อืม ค่ะ ดีค่ะได้ยินอย่างนี้ก็ชื่นใจเดี๋ยวประมาณสักวันที่1
ครับผม
กรกฎาคมนะคะเวลาที่คุณแม่เหล่านี้ไปรายงานตัวนะคะเป็นประจำของเราใช่ไหมคะเดี๋ยวทางสถานีโทรทัศน์ไทย
ครับครับ ครับ <laughs> ครับผมครับ ครับแล้วก็อีก
PBS จะขออนุญาตร่วมขบวนไปดูการรายงานตัวด้วย
ครับครับ ครับอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องสิ่งของที่ทำเนี่ยนะฮะทางสำนักงานก็ยินดีนะครับที่จะสนับสนุนนะฮะของที่ทำมานะฮะผมถ้าไม่มีตลาดเนี่ยเดี๋ยวทางสำนักงานเดี๋ยวผมจะลองทำตลาดในส่วนของพนักงานเราด้วยนะฮะจะได้ช่วย
นะคะ ค่ะ อืม โอ้โห อืม ค่ะ
อุดหนุนสินค้านี้ด้วยนะครับ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับครับครับ
ถ้าเกิดยังไงอาจจะเป็นทุกวันที่1นะคะท่านที่ไปรายงานตัวขออนุญาตตั้งโต๊ะเล็กๆจัดจำหน่ายได้ก็ยังดี
ครับครับ ครับได้ครับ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 ผมครับ
นะคะให้พนักงานได้ช้อปปิ้งกันคนละชิ้น2ชิ้นอะไรเงี้ย
ครับ ครับครับครับผมยินดีครับยินดี
ดีไหมคะดีไหมคะ โอ้โหฟังท่านรองผอผู้หญิงดิฉันมั่นใจเลยนะว่าคุณแม่ต้องได้สลากแน่นอนเพราะว่าท่านพยายามช่วยจริงๆขนาดยังไม่ถึงรอบท่านยังอยากให้เอาของไปจำหน่ายก่อนเลยท่านก็อยากช่วยทันทีที่ช่วยได้
ครับ ครับ ครับผมครับครับผมครับ
นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวในส่วนของคุณแม่ฟังที่ท่านรองผอพูดแล้วอยากเสนอแนะหรืออยากบอกกล่าวอะไรบ้างไหมเชิญค่ะคุณแม่ท่านนี้ก็ได้เป็นตัวแทนสักนิดหนึ่งเชิญค่ะ
ครับครับเชิญฮะ
ค่ะ อยากบอกท่านรองผอกองสลากยังไงคะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ เพราะว่าได้ยินท่านรองผอ.พูดแล้วรู้สึกตื้นตันใจมากเลยค่ะ
ครับครับ
นะ ถ้าเกิดได้จำหน่ายสลากตรงนี้แม่ว่ามันจะช่วยครอบครัวเราได้สักแค่ไหนจะช่วยน้องได้สักแค่ไหนแม่
ได้มากค่ะ
เช่น
เช่น เป็นค่ารถแล้วก็เป็นค่าฟื้นฟูศักยภาพของน้องเมื่อเวลาที่จะต้อง
ครับครับครับ
ไปทำกิจกรรมบำบัดนอกสถานที่อย่างเงี้ยค่ะ คือหมายถึงว่านอกเวลานะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้มีรายได้อะไรเยอะนักแต่ต้องจ่ายทุกวันพาน้องมาฝึกที่สถาบันราชานุกูลทุกวันนะค่ารถมันก็หลายตังค์นะฮะ
ค่ะ
เอาละค่ะ
ครับ
เอาละขอให้มั่นใจนะท่านรองบุญส่งรับปากแล้วดิฉันว่าสบายใจได้นะเพราะท่านตำรวจเก่าคำไหนคำนั้นไม่ต้องห่วงนะคะค่ะยังไงต้องกราบขอบคุณท่านรองบุญส่งอย่างสูงเลยขอบคุณชาวกองสลากทุกท่านรวมถึงกรรมการที่พิจารณาด้วยนะคะ
ครับ ครับผมครับครับยินดีครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็ต้องเรียนเลยนะคะว่าของเหล่านี้ที่คุณแม่ทำไม่ว่าจะเป็นน้ำสมุนไพรด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ของเรามีเยอะกว่านี้ใช่ไหมที่มานี่คือส่วนน้อย
มีเยอะค่ะส่วนน้อยค่ะ
ท่านผู้ชมไม่อยากจะบอกเลย จะเป็นคอนเทนเนอร์ได้แล้วมั้งเนี่ยนะเพราะว่าทำกันหลายหลายครอบครัวนะคะแล้วก็โอกาสที่จะขายก็ไม่บ่อยฉะนั้นก็เลยมีของอยู่เยอะนี่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการสถานีประชาชนอยู่ใครอยากจะช่วยอุดหนุนจะซื้อไปขายต่อก็ดีจะซื้อไปใช้เองซื้อเป็นของขวัญในเทศกาลวันแห่งความรักวันสงกรานต์จะถึงวันผู้สูงอายุทุกเทศกาลเนี่ยขอตัวแทนสักหนึ่งท่านบอกเบอร์ได้ไหมเผื่อคนดูเขาบอกอยากช่วยอยากช่วยติดต่อเบอร์ไหนคะคุณแม่
086-972-5225 ค่ะหนูชื่อสุภักค่ะ
ได้ค่ะ คุณแม่สุภักดิ์นะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะหรือว่าติดต่อเข้ามาที่สถานีประชาชนก็ได้บอกว่าอยากอุดหนุนสินค้าของกลุ่มคุณแม่ยอดนักสู้นะเราก็จะให้เบอร์ไปเลยนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยถามคุณแม่ทั้งสามท่านที่เป็นตัวแทนเนี่ยนะคะคุณแม่สุภักดิ์
ค่ะ ค่ะ
เวลามองเห็นลูกเนี่ยอยากให้เกิดอะไรขึ้นกับลูกเราบ้าง
จุดแรกอยากเกิดปาฏิหาริย์ค่ะ คือปาฏิหาริย์ยังไงก็ได้ที่ช่วยให้ลูกช่วยเหลือตัวเองได้ เพราะนั่นคือบรรลุสุดยอดของชีวิตเราแล้ว
อืม
ที่เราทุ่มเทกันทุกวันนี้เราจุดหมายเดียวกันทั้งหมดคือต้องการให้ลูกช่วยตัวเองได้
อืม
เพราะทุกคนอ่ะ เขามีตัวเขามีแขนมีขาแต่เขาไม่มีสมองที่จะควบคุมร่างกายเขาทั้งหมด
อืม
พ่อแม่ทุกวันนี้เป็นแขนเป็นขาเป็นแทนความคิดเขาทั้งหมดเขาเจ็บปวดเขาเป็นอะไรเราไม่เคยล่วงรู้เลย
อืม
ใช่ไหมคะแล้วการสื่อสารกับเขาอะ เราสื่อสารกับเขาเรายังสื่อสารไม่ได้เลยอะ
อืม
แล้วสังคมข้างนอกที่อยู่ข้างนอกอะเขาจะเข้าใจรับรู้เขาไหม
อืม
สิ่งหนึ่งที่ถ้าเกิดได้หนูขอปาฏิหาริย์ อะไรมาแลกกับชีวิตแม่แม่ก็ยอม แม่ไม่เหลืออะไรเลยก็ได้แต่ขอให้ลูกช่วยตัวเองได้
อืม
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกนะคะ
อยากจะบอกค่ะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของคุณแม่พรเพ็ญล่ะคะคุณแม่อยากจะบอกอะไรคะ
ก็ อยากให้ลูก มีพัฒนาการที่ดีขึ้น ช่วยเหลือตัวเองได้มากที่สุดนะ เผื่อวันไหนที่แม่ไม่อยู่แล้ว
วันที่ไม่มีแม่แล้ว นะคะเอาละแล้วแม่พรทิพย์ล่ะคะ
ก็เช่นกันนะคะอยากได้ปาฏิหาริย์ที่ทำให้ลูกอยู่กันในสังคมได้ดีอะค่ะมีพัฒนาการที่ดีเป็นเด็กปกติได้ในเร็ววันนะคะแต่มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ
อืม อืม ค่ะ
แต่ก็ขอสักนิดนึง
อืม
ให้เราได้มีกำลังใจต่อสู้ต่อไปอะค่ะ
ค่ะคือถ้าหากว่าท่านผู้ชมทุกท่านชมรายการอยู่นะคะโดยเฉพาะ ใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเข้าใจความรู้สึกได้ง่ายนะคะหลายๆครอบครัวอาจจะบอกว่าอยากให้ลูกเก่งอยากให้ลูกได้นั่นได้นี่ทำอะไรได้หลายๆอย่างนะคะเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทุกคนคาดหวังอยากให้เป็นแต่สำหรับคุณแม่เหล่านี้ขอนิดเดียว ไม่ต้องเก่งนะไม่ต้องไปได้รางวัลอะไรมาเลยลูกขอแค่ลูกมีพัฒนาการดีขึ้นขอแค่ลูกช่วยตัวเองได้แค่นั้นพอ นะคะ แม่ไม่ได้ขออะไรเยอะเลยนะคะฉะนั้น ก็ฝากพวกเราคนในสังคมนะครับแบ่งปันช่วยเหลือดูแลกันนะคะใครมีมากใครที่มีศักยภาพจะช่วยอะไรได้ อย่าช้าเลยนะอย่าแค่คิดนะคะ ยื่นมือหยิบยื่นความช่วยเหลือมาได้เลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราก็จะมาคุยกันต่อแต่ช่วงนี้ต้องขอบพระคุณคุณแม่ทั้ง3ท่านมากนะคะขอบพระคุณค่ะช่วยกันนะคะช่วงหน้าก็เป็นเรื่องของชาวบ้านนะคะที่จังหวัดขอนแก่นค่ะที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองนะคะร้องเรียนบอกว่ามีผู้ประกอบการหมู่บ้านจัดสรรนะคะปิดกั้นทางระบายน้ำเดิมทำให้หมู่บ้านจัดสรรนะคะเกิดปัญหาน้ำท่วมค่ะเรื่องนี้เทศบาลยืนยันว่าจะต้องช่วยประสานงานช่วยเหลือให้ได้นะคะเราจะมาติดตามรายละเอียดได้ในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ